องพรรคก้าวไกลในการดึงสถาบันมาหาเสียงค่ะ อย่างนี้จะมีการร้องคุณไตรรงค์พรรครวมไทยสร้างชาติด้วยไหมคะ
วันที่ผมมาร้องไตรรงค์ไม่ได้มาทำข่าวเลย ผมร้องไปแล้วคุณไตรรงค์วันที่
คือมาร้องคุณไตรรงค์ไปแล้ว
5 กุมภาพันธ์มาร้องกกต.นี่แหละ แต่วันนี้เนื่องจากว่า สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้ตรวจสอบนะครับ มีคนส่งคลิปวิดีโอการปราศัยหาเสียงของสสพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 5 มีนาคมปี 66 ที่ผ่านมานะครับ หลายถ้อยคำในคำปราศัยเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนะครับ เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วมีบางถ้อยคำเนี่ย มีลักษณะเข้าข่ายการให้ร้ายสถาบัน ยกตัวอย่างเช่น โครงการพระราชดำริจำนวนมากมาย คอร์รัปชัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการใช้คำพูดคำจาอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการ ให้ร้ายต่อสถาบัน นะครับ และเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าโครงการพระราชดำริ ผมว่าสาธารณชนทั้งประเทศ หรือทั้งโลกต่างก็รับรู้ว่าเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทาน มาเพื่อป้องกันดูแลแก้ไข นะฮะความทุกข์ร้อนเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับ ดังนั้นการที่จะมาปราศัย เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เลือกตนเองหรือพรรคของตัวเอง เป็นคะแนนนิยมนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม อีกทั้งระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงปี 61 ก็ระบุ ไว้ชัดเจนในข้อ 17 ว่าห้ามพรรคการเมือง นะครับหรือผู้สมัครพรรคการเมืองเนี่ย นำสถาบัน นะมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 61 ในข้อ 73 อนุมาตรา 5 ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าการ ใส่ร้ายหรือให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จนะ ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย